ลองพิจารณาดู
ครับลองดู
ถ้าอยากได้ความมั่นคงลองก้าวเข้ามาหาเราลองดูไม่ได้เสียหายเราไม่ได้ต้องการเงินคุณนะคะ150
ครับ
บาทคุณไปซื้อสินค้านพเก้าใครก็ได้นะคะเริ่มต้นที่150 บาท เข้ามาเรียนฟรี5บทเรียนครูสอนให้ฟรี5บทเรียนเป็นคัมภีร์การขายออนไลน์ที่ใครเข้ามาต้องขายได้
อืม
ท้าเลยค่ะใครที่เข้าไปเรียนครบ5บทเรียนไปทำตามขายได้ทุกคน นะคะขายได้ทุกคน ลองดูค่ะซื้อสินค้าบ้านนพเก้าราคาต่ำสุด150 บาทเมื่อก่อนไม่ได้ให้เรียนง่ายๆนะคะเพราะคัมภีร์นี้แพงมาก คุณต้องซื้อสินค้าหลักกี่พันคุณถึงจะได้เข้าเรียนแต่ตอนนี้ครูอยากช่วยคนในยุคนี้เนาะพี่โอเนาะ
ใช่ใช่เริ่มต้นก่อนนะครับห้าบทเรียนก่อนนะ
เริ่มต้นที่ 150 บาทไปเรียน5บทเรียน
ห้าบทเรียนก่อนบางครั้งยังคุยกับพี่พรว่า
แล้วไปขายอะไรก็ได้ค่ะ
คุยกับพี่พรอยู่นะว่าเฮ้ยยังจำได้ไหมว่าตอนช่วงที่เราไม่รู้จะทำอะไรอะ ทำไมไม่มีคนมาเสนอแบบนี้ให้เราวะ
ค่ะ
แบบเฮ้ยมีการสอน่นะมีอะไรแบบนี้นะแล้วลงทุนน้อยมากเลย 150 บาทนะคุณได้เข้ามาศึกษาเนี่ย
ใช ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขั้นตอนการทำออนไลน์เนี่ยทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เป็นหัวใจเลยนะพี่พรห้าบทเรียนน่ะ
ค่ะ
คืออยากจะให้ทุกคนที่อยากจะมีรายได้เสริมหรือว่าอาจจะทำไปควบคู่กับงานประจำเนี่ยนะครับลองเข้ามาศึกษาดูถ้ามองหาว่าอยากจะทำงานอะไรที่มาเพิ่มรายได้ให้กับทางครอบครัวอย่างเงี้ย
จริง
ก็ลองเข้ามาศึกษาดูนะครับบริษัทนพเก้าไทยแลนด์ยินดีต้อนรับนะครับ
เนาะเข้ามาแล้วมาเรียนแล้วไม่ชอบสินค้านพเก้าไม่อยากขายสินค้านพเก้า
นะ ครับ
เราไม่บังคับค่ะ
ใช่ครับ
คุณสามารถออกคือสามารถไม่ขายอะค่ะเอาวิชาเราไปขายอย่างอื่นได้เลยเอาวิชาเราไปขายครีมไปขายน้ำหอมไปขายอะไรที่คุณอยากขายได้เลย เราให้วิชานะคะเพราะฉะนั้นเรามีคัมภีร์ที่เราอะค่ะสอนการขายออนไลน์แบบง่ายๆเริ่มต้นจากเบสิกจนคุณขายเป็น
ครับ
นะคะหลังจากนั้นก็มาดูเพจเปลี่ยนความคิดค่ะว่าครูจะสอนสอดแทรกการขายเยอะแยะมากมายฟรีนะคะในเพจนี้เพราะฉะนั้นฝากไว้อยากได้ความมั่นคงก็ลองคิดดูนะคะแล้วในแบรนด์เรามีภาพให้ใช้ฟรีมีวิดีโอให้ใช้ฟรี
ครับ
มีทีมสื่อทีมผลิตสื่อของเรา10กว่าคนนะคะอยู่ในกลุ่มผลิตสื่อมาให้พวกเราใช้จนแทบใช้กันไม่ทันภาพไม่มีซ้ำเลยนะคะตอนนี้มีภาพไม่รู้กี่ร้อยภาพนะคะที่ทำออกมาแล้วยังไม่ได้เอาออกมาหมดเนาะเยอะมากเพราะฉะนั้นค่ะวิดีโอฟรีรีวิวฟรีจากคนตัวเป็นๆไม่ซื้อรีวิวไม่ซื้ออะไรทั้งสิ้นนะคะลองค่ะลองก้าวเข้ามาลองขายเล่นๆลองสนุกๆแล้วค่อยถามหาความมั่นคงดีไหมคะ
ครับ
ถ้ามันใช่ ก็ลองสักตั้งหนึ่งถ้ามันไม่ใช่คุณออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีใครมัดคุณเอาไว้แน่นอนนะคะอันนี้เรามาให้คุณด้วยใจจริงๆแต่ที่เหลือก็เป็นสิ่งที่คุณคิดเองแล้วล่ะค่ะว่าจะเข้ามาไหมว่าจะเอาไหมว่าสิ่งที่ให้โอเคไหมนะคะ
ครับ
เนาะฝากติดตามเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านนะคะครูจะให้อะไรดีๆคุณตลอดไปฟรีค่ะครูไม่เคยคิดค่าคอร์สนะคะตั้งแต่เปิดมา4ปี
คุณอาจจะมาตื่นรู้แค่ประโยคประโยคเดียวก็ได้นะครับ
ถูกต้องค่ะนะคะในไลฟ์
ในไลฟ์แต่ละไลฟ์เนี่ยนะฮะ
ถูกต้องนะคะ
ครับ